Richman Shop ร้านเติมเกมถูก เติมไว ผ่อนได้ มีเงินคืน บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม Honkai Star Rail บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดในครั้งถัดไป พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งในเว็บไซต์และไลน์ เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้ก็จะมา reaction แอนิเมชันสั้นของ Honkai Star Rail ตำรานินจาแห่งกาแล็กซี่ บทสะบั้นจันทราย มารจอมวุ่นกันค่ะ ก็มาเริ่ม reaction กันเลยนะคะ ปราสาทจะมีความเป็นญี่ปุ่นนะคะทุกคน เปิดตัวโดยการที่พี่เลปป้าอยู่บนที่สูงนะคะ แล้วก็ลิงฝูงลิงบุกเมือง กำลังจะทำลายโจมตีน้องน้องน้อยน้องผู้หญิงนะคะ นี่เปิดตัวฮีโร่ ฮีโร่อยู่ข้างบน ที่สูง
I call myself the Dazzling Ninja Hero!
จึ๊บ ฉันจะปกป้องผู้คนเอง สวัสดีข้าน้อยคือนินจา ปื้ม art นะคะจะมีความเป็นแบบ
Dazzling Ninjutsu, Myriad Color Burst!
Powerpuff Girls C นะคะทุกคนเคยดูไหม ลิงก็
A fiend scent lies over the Tenchu!
โมโจโม โจ กลิ่นอายสิ่งชั่วร้ายอยู่ในปราสาท แล้วก็ลิงนะ ลิงมาแบบทดลอง ทดลองนะคะ อยู่ข้างหลังหลอดทดลองนะคะ ตูมพี่ละป้าตี
Hunt complete!
ลางไม่ ดีอีกแล้ว
Wait, what? What?
พระจันทร์ตกลงมา ไม่ใช่พระจันทร์นะคะ คือกล้วย กล้วย แล้วลิงกับกล้วยกลายเป็น Transformer ไม่ใช่ กลายเป็นหุ่นยนต์ลิงกล้วยนะคะ มีดาบด้วย ดาบซามูไร กล้วยซามูไร กล้วยซามูไร บ้าน่ะ ตายซะ มีแบบ มีแปล
What kind of evil ninja puppet is this?
แปลภาษากล้วยด้วยนะคะ เหมือนแบบมินเนี่ยน บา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 นาน่านะคะ
Softly, softly.
อันนี้มีแบบมีแปล มีแปลภาษาให้ซับไตเติล ฟืบมา surfboard เหมือน Subway Surfers นะคะ ดูนะคะไปหนึ่งที
It's time. Prepare to utter your final
ถึงเวลาแล้วพร้อมจะเอ่ยคำลาโลกแล้วหรือยัง พี่ Rappa นะคะก็เลยจัดเต็มเลยนะคะ ขาครึ่งไปเลย นั่นนั่นน่ะ ดังกล้วยที่ถูกกัด คุณเห็นกล้วยที่ถูกกิน ชีวิตวานอนก็เป็นเช่นนี้ การทดลองมันก็แค่ความฝันเล็กๆกล้วยก็เท่านั้น บูมบูมบูม
secret technique. Dazzling obliteration!
Secret ทลายสังหารสุดตระการตา หุย นี่มันฉากซูเปอร์ฮีโร่
Culmination.
นี่ปิดแว่นด้วย ปิดแว่นกันกันเอ่อกันสีนะคะ ถ้าทำไม่ตายใช้สีเยอะ ลิงถูกกำจัดลง เอ้าทำไมทำหน้าทำหน้าเศร้าไปสักแป๊บหนึ่ง แล้วก็ จากไปแบบซูเปอร์ฮีโร่ to be continue จบนะคะ โลโก้นะคะยังไม่ได้เป็นโลโก้สไตล์ตัวละคร character พี่ Rappa เนาะด้วยความที่อันนี้นะคะ เป็นแอนิเมชันสั้นอ่าแสดงว่าน่าจะมีคลิปตัวอย่างตัวละครของพี่ Rappa นะคะ อาจจะมาวันอังคารก่อนที่ตู้เข้าหนึ่งวัน หรือว่าวันจันทร์ยังไม่แน่ใจแต่ว่าเรารู้สึกว่ามีแน่ๆ เพราะว่าอันนี้เป็นแอนิเมชันสั้นนะคะ ก่อนตู้เข้าน่าจะมีตัวอย่างตัวละครพี่ Rappa แน่ๆนะคะ จริงๆนะ คือเราอะไม่คิดว่าพระจันทร์อะจะเป็นกล้วยเลยทุกคน พระจันทร์คือหุ่นยนต์กล้วย คือคดีพลิกมาก เพราะว่าตรงนี้เราเห็นเป็นพระจันทร์ใช่ไหม แล้วก็ตรงเนี้ยก็จะมีความเป็นปราสาทโชกุนความญี่ปุ่นต่างๆเนาะ ตรงนี้นะคะก็จะมีเสาแดง อ่า เหมือนเสาศาลเจ้าอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีความเป็นญี่ปุ่นอยู่ แต่ทุกคนเห็นไหมคะว่าด้านซ้ายด้านขวาจะเป็นตึกปูนนะคะ เป็นตึกสูงแบบตึกปูนอะทุกคน จะมีความแบบเมืองทาวน์สวิลล์ Powerpuff Girl เห็นแล้วนึกถึงมันเป็น vibe จริงๆนะคะ เหมือนเป็น vibe แบบ Powerpuff Girl อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ความเป็นแบบการ์ตูนฝั่งอเมริกาเป็นฮีโร่อะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าลายเส้นทำให้นึกถึงเลยจริงๆ นี่นะคะ คือพี่เขาอะพี่ Rappa เป็นนินจาก็จริงแต่ว่าพี่เขาอะแต่งตัวแบบความสไตล์แบบทุกคนจะเห็นการโจมตีท่าไม้ตายของพี่เขานะคะ จะมีความเป็นแบบ street มากๆเลย คือใช้สเปรย์พ่นสีนะคะ เป็นอาวุธแล้วก็มีแบบมีกงจักรอ่าความเป็นนินจาอยู่นะคะ น่าจะเหมือนกับเมืองนี้ที่ยังมีปราสาทญี่ปุ่นอยู่ แต่ว่ารอบๆตัวเมืองเนี่ยก็จะมีความเป็นตึกปูนแล้ว ตึกสูงตึกปูนแล้วนะคะ เนี่ยน้องผู้หญิงอ่ะ คือแบบน่ารักมากอะจงรู้ซึ้งถึงความยิ่งใหญ่ของต้นกำเนิดเถอะ แล้วแบบประเด็นคือทุกคนเห็นไหมว่า ลิงถืออาวุธเป็นอะไร เป็นกล้วย ฉันจะยิงลำแสงกล้วยใส่เธอ อย่างนี้นะคะ คือปกติลิงจะกินกล้วย แต่อันนี้คืออาวุธเป็นกล้วยนะคะ มีลำแสงยิงใส่ น่ารักค่ะ น่ารัก น่ารัก เราสามารถเปิดแอนิเมชันสั้นอันนี้นะคะ ให้หลานๆดูได้นะ หลานๆของเราอะ friendly กับเด็กๆมากๆเลยนะคะ น่ารักดีค่ะ นี่พระเอกมาแล้ว นานาใครน่ะ
Greetings. I call myself
สวัสดีค่ะน้อยคือนินจาฮาโตริไม่ใช่ <laughs> สวัสดีค่ะน้อยคือนินจาผู้กล้าจอมุ่นมาแล้วนะคะ เปิดตัวเนี่ยน่ารักนะ มีความเท่ มีความแบบฮยะ มีความไว้เหมือนบัตเตอร์คัพเหมือนกันนะคะเนี่ย ที่เป็น Powerpuff Girl สีเขียว Rappa เท่อะเราชอบมากเลย art แบบ art style การ์ตูนแบบฝั่งอเมริกันนะคะ นั่นแหละให้ไหมทุกคนจะมีความแบบว่าใช้กระบวนท่าเป็นนินจา แต่ว่าใช้แบบสเปรย์ใช้สีนะคะ เป็นอาวุธอะอืม เป็นการผสมผสานของตัวละครนี้จริงๆอะเรารู้สึกว่าดีไซน์พี่ Rappa ดีมากทุกคน กดพี่ Rappa เข้า ไอ ดี เยอะๆนะคะ พี่เขาน่ารักมาก แค่เราดูแอนิเมชันเราก็รู้แล้วว่าพี่เขาเป็นแบบผู้หญิงที่ผดุงความยุติธรรมนะคะ
Phoenix flies over the Tenchu.
ใช้กลิ่นอายสิ่งชั่วร้ายอยู่บนปราสาทแล้วก็ นี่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 นินจาฮาโตริ แล้วแบบ คือ ตัวร้ายอ่ะมีความแบบว่าทดลองทดลองหุ่นยนต์อะไรอย่างนี้ด้วยนะคือแบบเทคโนโลยีก็คือก้าวไกลไปแล้วมีความทดลองหุ่นยนต์ในหลอดทดลองต่างๆ ตรงนี้นะคะพี่ Rappa ก็คือ ต่อยลิงขึ้นไปข้างบนใช่ไหมแล้วก็ไปสู่ดวงดาวพี่ Rappa บอกว่าการการไล่ล่าเสร็จแต่ว่ามันก็คือเหมือนเป็นฉากแบบโปเกมอนใช่ไหมคะที่แบบว่าแก๊งล็อกเก็ต ลางไม่ดีอีกแล้วแล้วก็แบบปิ้งขึ้นไปข้างบนก็คือจะจบใช่ไหมแต่อันนี้คือแบบพลิกล็อกมากคือพระจันทร์อะไม่ใช่พระจันทร์ พระจันทร์คือ เป็นกล้วย ยืมพลังรักแห่งบานาน่าที สหายขอยืมพลังรักแห่งบานาน่าที เป็นกล้วย หุ่นยนต์กล้วย มีมากมีมากจริงแต่สุดท้ายก็แพ้นะคะโดนพี่ Rappa ฟึบเห็นไหมขาดครึ่งเลย นี่มีเงาพี่ Rappa ด้วยอยู่ทางขวามือนะคะแล้วแบบตัวอักษรอะภาษาอังกฤษอะคือชีวิตวานอนก็เป็นเช่นนี้แล นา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 มีความแบบเป็นภาษามินเนี่ยนนะทุกคนบานบาบาบานานาบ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 านานา potato โอโอ banana อาอานะคะแต่นี้ก็เป็นภาษา <laughs> banana เรียกว่าภาษา banana แล้วกันความฝันในเปลือกกล้วยก็เท่านั้น <laughs> คือแบบตัวประโยคคำพูดอะก็ปั่นมากนะคะวิชาลับ ทลายสังหารสุดตะการตา นี่เราชอบมากการไล่ล่าเสร็จสิ้นแล้วคือเราชอบมากตรง art อันนี้นะคะคือมีความแบบสู้กับศัตรูศัตรูตายเสร็จปุ๊บหันหลังเท่ act ท่าสวยๆจบสวยๆนะคะสมกับเป็นซูเปอร์ฮีโร่ My Hero Academia หรือเปล่า <laughs> น่ารักอะเอ็นดูพี่ Rappa จังเลยทุกคนเห็นไหมว่าพี่เขาใส่แว่นกัน สีสาดใส่ตาด้วยนะคะต้องปลอดภัยไว้ก่อนอย่างเงี้ยแล้วแบบ background มีสีมีอะไรดีมากอะทุกคนไล่สีดีมากเลิศทำดีมากค่ะชอบ เรียกได้ว่าแบบ พี วี นี้นะสื่ออารมณ์ตัวละครนิสัยของพี่ Rappa ออกมาได้ดีจริงๆเลยนะคะมีความแบบญี่ปุ่นแบบ character มีความแบบก็เป็นนินจาญี่ปุ่นแต่ว่าก็จะมีความ art art อะไรอย่างเงี้ย street ฝั่งอเมริกาอะไรเงี้ยนะคะ Subway Surfer ต่างๆมีความซูเปอร์ฮีโร่แบบ Powerpuff Girl อะไรเงี้ยอืม art ทำดีอะเราชอบอะแล้วแบบการ์ตูนแบบเนี้ยคือหลานๆชอบมากนะหลานๆเราชอบมากเลยเนี่ยเราสงสัยว่าทำไมตรงนี้นะคะพี่ Rappa ถึงทำหน้าแบบคิ้วขมวดแล้วก็จับ จับหมวกลงนะคะคือพี่เขาแบบกังวลอะไรหรือว่า เขากำลังพยายามแบบทิ้งปมให้เราสงสัย ว่าพี่เขาแบบมีปมเครียดอะไรหรือเปล่า หรือว่าเราคิดมากไปเอง อาจจะต้องดูในตัวอย่างตัวละครของพี่ Rappa คลิปต่อไปนะคะ อาจจะมีเฉลยเกินๆหรือเปล่า หรือว่าเราจะต้องเล่นเนื้อเรื่องจริงๆของพี่ Rappa อาจจะได้รู้จักพี่เขามากขึ้น พี่เขาเครียดเรื่องอะไรอ่ะ คือแบบ เนี่ยทุกคน แล้วก็แบบ อ่ะ ไปต่อ แล้วก็กระโดดไปนะคะ แบบซูเปอร์ฮีโร่แบบสุดๆ แล้วก็ to be continue พอดุงความยุติธรรมเสร็จปุ๊บก็ to be continue นะคะ จบ happy ending แต่พี่เขาคิ้วขมวดเมื่อกี้ ก็โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ ว่าเขาจะทิ้งปมอะไรให้เรา แล้วก็จบแล้วจบแบบโลโก้ที่ไม่มีเป็น character พี่ Rappa สไตล์พี่ Rappa นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมา reaction ตัวอย่างตัวละครพี่ Rappa คลิปหน้ากันด้วยนะคะ ว่าเขาจะให้เรารู้จักพี่ Rappa ก่อนเกม patch ใหม่เข้านะคะ ยังไงบ้างเราจะรู้จักพี่ Rappa เพิ่มเติมหรือเปล่าในตัวอย่างตัวละครถัดไปนะคะ คลิปถัดไปนะคะ ก็ทุกคนก็สามารถ discuss คุยกันได้ในใต้คลิปคอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะ ว่าชอบอะไรตรงไหน คิดเหมือนเราหรือเปล่า ว่าพี่เขาอาจจะแบบเครียดอะไรอะไรอย่างนี้นะคะ ภาษา banana แล้วก็ พระจันทร์ที่เป็นกล้วย ฉันขอยืมพลังของ banana ทีอย่างนี้นะคะ สนุกดีค่ะ สนุกดี เหมือนดูแบบว่าดูการ์ตูน friendly มากๆอ่ะ แบบฮิวใจอ่ะทุกคน คือแบบฮีโร่มาช่วยเด็กสาวช่วยบ้านเมืองต่างๆ แล้วก็ช่วยสำเร็จนะคะ อาจจะมีทิ้งปม เราว่าทิ้งปมแน่ๆ คือพี่ Rappa เครียดเรื่องอะไรนะคะ ก็ยังเป็นปริศนาต่อไปก็เปิดติดตามตอนต่อไปแบบที่เราพูดไปก่อนหน้านี้นะคะ มีคนกดพี่ Rappa แบบเราไหม คือเราก็คือแบบอวยพี่เขาสุดๆอ่ะ พี่เขาน่ารักมากนะทุกคน พี่เขาจิตใจดีเห็นไหม เป็นซูเปอร์ฮีโร่ Powerpuff Girl วโจวโจหุ่นยนต์ลิงนะคะ Subway Surfer เป็นไว้อารมณ์ต่างๆนะคะ ที่เราพูดถึง คือแบบเรารู้สึกว่าเขาสื่อได้ดีมาก ถึงอารมณ์ของพี่ Rappa ตัวละครนี้อะไรไงนะคะ โอเค คลิป reaction นี้นะคะ ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย banana banana บ๊ายบายค่ะ